ครับ ตอนนี้ถึงสนามบินขอนแก่นแล้วนะครับทุกคน ครับ สวัสดีครับ สนามบินขอนแก่นแล้วนะครับทุกคนนะ เร็วแฮงดอก 50 นาทีถึงนะครับ บินเร็วมากครับ 50 นาทีถึง ลำนี้นะครับทุกคน ไทยเวียดเจ็ตแอร์นะครับ ปวดหูแฮงเมื่อกี้ ตอนขึ้นปวดหูแฮงนะครับ ถึงสนามบินขอนแก่นแล้วนะครับทุกคน ทีนี้เราก็จะขึ้นบินต่อเลยนะฮะ มาถึงปุ๊บก็บินต่อเลยนะครับ ไปและกลับนะครับทุกคน วันนี้ก็สิไปนั่งแท็กซี่เด้อบัดนี้ครับ ไปนั่งแท็กซี่กลับบ้านแพงนะครับ ประมาณ 350 ไม่เกิน 400 นี่แหละนะครับทุกคน โอเคเลยนะฮะ นั่งเครื่องบินจากสุวรรณภูมิมาขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างว่าบ่แพงนะครับ แต่พี่น้องต้องจองล่วงหน้าเด้ครับพี่น้อง มันประหยัดกว่าขึ้นรถโดยสารหลายเติบครับ โอเค พี่น้อง มาจั่งซี้ก็คิดฮอดอยู่เด้ครับ ว่าปกติดาก็จะบ่เคยลางานเลยนะครับผม ตั้งแต่เป็นไข้หวัดใหญ่มานะฮะ ตั้งแต่นู้นหลายหลายเดือนแล้วครับ ตั้งแต่เปิดวงมา ยังบ่เคยลาแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อันที่ลานั่นก็คือจำเป็นเนาะ มันป่วยเนาะ การป่วยที่เป็นไข้หวัดใหญ่น่ะเป็นโรคติดต่อนะทุกคน มันต้องลานะครับ ลาในที่นี้ก็บ่ได้ลาเมือไปนอนอยู่เฮือนเด้พี่น้อง ลานอนอยู่หลังเวที ก็เหมือนไม่ลา เอาง่าย นั่นแหละ แล้วมื้อนี้ก็จำเป็นนะครับ ต้องลา ว่าถามบางคนว่าลาไปไหน พี่เปาลาไปไหนนะฮะ อั่งเปาก็มีตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ปกติตรวจปีละครั้งสองครั้งอยู่แล้วพี่น้อง มันเรื่องปกตินะฮะ แล้วเขานัดเฮามาเนาะ เฮาก็ต้องมาตามนัดเด้ อุ้ย สนามบินเขาทำใหม่นี่ทุกคน สนามบินเขาทำใหม่ ทำใหม่นะฮะ เขานัดมาแล้ว เฮาก็ต้องมาตามนัดเด้อพี่น้อง เนาะ มาตามนัด ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลนะครับ พอสบายเขาก็นั่นนะครับผม ครับพอดีว่าจะกลับบ้านแพงแล้วบัดทีนี้ก็เลยมาเจอร้านเช่ารถนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเช่ารถไป
ก็ที่ว่าใช่ไหมคะจะมีตัวนี้อันนี้ 899ค่ะ
ต่างๆได้นะครับเพราะว่า ไปกลั บรวมแท็กซี่แล้วก็น่าจะเกินราคานี้
ก็
นะฮะทุกคน
วีออสเนาะจะมีวีออสตัวนี้
เราก็เลยตัดสินใจเช่ารถเลยนะฮะเช่ารถเล็ก เช่าเล็กเช่ารถตั้ง
199 ค่ะ วีออส 1,199 บาท24 ชั่วโมงค่ะ
24 ชั่วโมง
ใช่
เราก็เลยถ้าสมมติว่า89มันเริ่มต้นที่899นะครับ เครื่องยนต์ 1.2 ก็คือเป็นสวิฟเล็กเลย ขับไปบ้านแพงพี่น้องไปกลับก็สิซ้ำค่าแท็กซี่นะก็เลยเช่ารถไปเลยนะ
ก็ถ้าใหญ่กว่านั้นมันจะมีตัวอัพ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้ส่งนี่กี่โมง
พี่น้องที่สนามบินนะฮะ
ได้ไม่เกิน 2 ทุ่มนี้ค่ะเพราะว่าเขา
ก็คือ 24 ชั่วโมงนะครับทุกคน ก็เลยตัดสินใจเช่ารถนะ
งั้นเอาหนูทาน
เอา
ครับนี่นะครับผม
วีออส
คือสนามบินสุวรรณภูมินะครับเอ้ยสนามบินขอนแก่นนะสนามบินสุวรรณภูมิ
เอาไปขับขี่เลยค่ะ สนามบินขอนแก่นจ้ะ
จ่ายเป็นยอดจริงได้เลยนะคะหนูไม่เก็บมัดจำ
ครับ
บัตรประชาชนนะคะ
ดีแฮงพี่น้องถ้ามาสนามบินบ่ต้องเอารถมานะครับ มาเช่ารถได้เลยที่นี่ถูกๆนะฮะ ถูกมากทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องลังเลนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เช่าเลย เพราะว่านั่งแท็กซี่ไปกลับพี่น้อง3บ่เกิน400ก็ตีไป800เนาะไปกลับ
แมน
ถ้าเราเช่ารถ 899บาท
น้ำมันนี่เติมอะไรนะ
โซฮอล 91
เก้า
นิดเดียว
จ้ะ ค่ะ
น้ำมันเราก็เติมเองว่าเป็นหยังเราสามาร
95 ก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะแต่ 95 แพงค่ะไม่ต้องเติม
ถขี่ได้ทั่วโลกเลยไปทั่วประเทศเลยพี่น้อง
ทั่วประเทศไทยค่ะแต่ว่าอย่าออกนอกประเทศ
ครับ อย่าออกนอกประเทศ จะไปฝั่งลาวก็ได้จังซี่แหมพี่น้องฮะบ่ได้เนาะเนาะเนาะ
บ่ได้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
ครับ
ข้ามไปขายรถแล้วบางเรา
นะครับ
ถามว่าได้
เสียค่าโปรโมทนะฮะอันนี้คืออันนี้โปรโมทให้
อันนี้เดี๋ยวเซ็นให้หน่อยนะคะใช้สำหรับเช่ารถคิดค่าทำได้เลยค่ะ
ครับ
อันวีออสจะอยู่คาแคร์เนาะอาจจะได้รอประมาณ5
ค่ะค่ะแค่
ถึง 10 นาทีแต่ว่าพอดีคันนี้อยู่ข้างบนจ้ะก็เลยจะได้เลยเนาะ
ได้ครับ
คุยกับไอ้
แล้ว อันไปเอาเองจ้ะ อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
คืนลูกค้าคืนพรุ่งนี้เนาะ2 ทุ่มเป็นบอล
แมนแมน
เดี๋ยวหนูลงไป 2 ทุ่มจ้ะ
ลงให้แล้ว 2 ทุ่ม ของเขาอัน
ลงไปโหลดสอง
แล้วเนี่ยไปคืนที่ตรงไหนครับนี่
ทางขาออกจ้ะจะได้เช็คอินง่ายๆเลย
อ๋อ
แล้วก็ย่างว่าหนีเลยเป็นบ่
บอจะโทรหา
บอค่ะเดี๋ยวหนูมีเบอร์ให้กระโทรหนูสิไปยืนหา
อ๋อเขา โอเค ครับ
ข้างบนค่ะ
จะได้ไม่เสียเวลาจอดปุ๊บเดินไปเช็คอินเลย
โอเค เนี่ยตามมันจะมีหลายราคานะครับ อันนี้ก็เริ่มต้นที่899บาท
เดี๋ยวคุณผู้ชายมาทางนี้ก็ได้จ้ะ
ราคารวมประกันชั้นหนึ่งให้แล้วนะ
วีออสนี่กับราคาสำคัญบ่
วีอออยู่
ขอเบอร์ติดต่อ
อ๋อ 1,100
1,199จ้า ต่างกันบ่กี่บาทค่ะ
8867
ใช่ถ้าเป็น
ของพวกหนูจะเป็นรุ่นท็อปหมดเลยทุกคันนะคะจะมีหน้าจอค่ะ
MG ก็ 1,400
ใช่ค่ะ1499จ้า
499 นะครับ
มีตัวเสียบสายโทรศัพท์
มีหมดเลยจะเป็นรุ่นท็อปหมด
นี่หลายรุ่นนี้พี่น้องสามารถเลือกได้เลยนะครับผม
อัด USB มันก็จะ
จ้า
อยู่สนามบินขอนแก่นนะฮะทุกคน สะดวกมากเลย ตัดสินใจเลยไปลังเลเลยครับเพราะว่า
<laughs>
ค่าแท็กซี่ว่าไม่ยังข่อยคิดยากตอนข่อยกลับมานี่นะข่อยสิบ่
เดี๋ยวเซ็นให้ค่ะ
จ้า
มีคนมาส่งบ่เป็นหยังดอกแม่นก็สิไปใส่เขาเติมน้ำมันไม่เขาเบิดหลายกว่านี้อีกอีหลีเบิดไป
อ๋อ อีหลีค่ะ
ใส่
เดี๋ยวเซ็นตรงนี้ได้เลยจ้ะ
ใส่ไทยกันเองก็สิเบิดเป็นพันพู้นแหล้ว
ค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวเซ็นสองจุดนะคะตรงนี้กับตรงนี้
โอเคแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งจ้าเซ็นแค่ชื่อก็ได้จ้ะ
อ่ะ ถ้ามีรอยขูดมี อ่ะพวกหนูไม่ได้เช็ครอยนะคะเช็คแค่น้ำมันจ้ะ
ครับ
พี่ดูรอยให้หน่อยจ้ะ
โอเคครับ
แล้วก็
โอเคเดี๋ยววันนี้จ่ายเป็นแบบไหนดีคะโอนหรือเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตคะ
เงินสดครับ
ได้ค่ะ ป๊อปเดี๋ยวพี่เอาตังค์ก่อนให้บาทหนึ่ง
จ่ายแต่ราคานี่แม่นบ่ครับน้ำมันนี่เราไปเติมเองแม่นบ่
ใช่ค่ะ 899 บาทจ้า
พี่น้องเราไปจ่ายเงินกันได้ครับ ลองไปรับรถกันนะครับสำหรับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วไปรับรถได้เลยนะครับจ่ายตามจริงไม่มีมัดจำนะทุกคนแล้วก็ ไปรับรถได้เลยนะครับเติมน้ำมันเองนะครับไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายเนาะพี่น้องปอก็จะมือหนึ่งเพราะว่ามันจะชนมือหนึ่งพอดีนะครับมืออื่นก็ ใส่รถตัวสบายพี่น้องบ่ต้องคิดหยังเลยแบบมาฮอดสนามบินต้องมีแท็กซี่บ่มีอันนั้นอันนี้บ่ต้องพี่น้องสันคิดว่าเจ้าของมาขาไปกลับจังซี้สามารถมาเช่ารถที่สนามบินขอนแก่นได้เลยนะฮะทุกคนเข้ามาได้เลยเนาะ พี่น้องเข้ามาในนี่ได้เลยนะครับอันนี้มองนี่เฮ็ดใหม่แม่นบ่ครับนี่คือจัง
แม่ค่ะอาคารใหม่ค่ะ
อ๋อบ่ได้มาหลายปีแล้ว
ตอนขึ้นนี้นะคะขึ้นสะพานตรงนี้เนาะแล้วก็เบี่ยงขึ้นขวาสุดเลยนะคะเป็นขาออกข้างบนเนาะ
โอเค โอเคครับ
จ้าเดี๋ยวไปรับรถอาคารลานจอดใหม่กันค่ะ
มา โอเคครับไปรับรถกัน อันนี้อันเฮ็ดอยู่ตรงบริษัทนี่เฮ็ดโดนหรือเปล่าครับเพิ่งมาเปิดแม่นบ่
บริษัทเปิดมา5 ปี 6 ปีแล้วค่ะ
มาหาพี่คนนี้ได้เลยนะครับสมมติว่าอยากจะมานะครับโทรมาจองได้นะครับเบอร์โทรยังครับพี่
ก็เดี๋ยวเข้าในเพจก็ได้ค่ะ999 คาเลนขอนแก่นค่ะ
อ๋อ999 คาเลนขอนแก่นในเพจ Facebook เด้อพี่น้องเข้ามาได้พี่น้องมี
จ้า จ้าเสิร์ชได้เลยค่ะ
จองได้สามารถเข้ามาจองรถก่อนก็ได้สอบถามก็ได้ว่าราคารถเท่าใดเริ่มต้นที่899บาทอันนี้เป็นโปรโมชั่นบ่ครับหรือใด
ใช่ค่ะเป็นโปรหน้าฝนแต่ถ้าปกติก็จะอยู่999 บาทค่ะ
ลดมา100พี่น้อง
จ้า
ก็จะมีรถหลายรุ่นให้เลือกนะครับก็จะเป็น พวกรถตั้งแต่เล็กจนถึงขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วแต่ตามสะดวกเลยพี่น้องแต่เปาเน้นใส่งานครับบ่ได้ไปเน้นหรูหราหรือว่าบ่ไปโชว์ผู้ใดเน้นใช้งานก็จะเอาราคาถูกกับ899 บาทไปคนเดียว
ก็ เดี๋ยวถึงรถแล้วค่ะก็
ก็ดีล่ะพี่น้องบ่ต้องหาแท็กซี่ยากเนาะ
ได้เลย
มาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ
สำหรับรถที่เปาเช่าก็คือ Swift Suzuki Swift คันเล็ก
ใช่ค่ะเป็นตัวใหม่ของปีล่าสุด
เป็นรถเพิ่นสิใหม่อยู่ตลอดนะครับบ่มีรุ่นเก่าได้พี่น้องมีประกันยังให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องแค่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็เงินสดสามารถมาเช่าได้เลยนะฮะทุกคน
คันนี้เลยค่ะ
โอ้สะดวกแห้งพี่น้องคันนี้นะครับ
เดี๋ยวจะเช็ครอยก็ได้หรือไม่เช็คก็ได้เพราะว่ากลับมาก็หนูไม่ได้เช็ครอยเนาะเพราะรวมประกันชั้นหนึ่งให้แล้วเนาะ
ครับ โอเคครับ โอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวให้เช็คน้ำมันนะคะเดี๋ยวหนูสตาร์ทรถให้นะคะ
ครับ
อันนี้น่าจะออกเป็นตัวท็อปก็สามารถเชื่อมบลูทูธอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ก่อน
อันนี้โปรโมทให้เพิ่นฟรีเดะพี่น้อง
อ๋อขอบพระคุณค่ะ โอเค
ใช่
เดี๋ยวขึ้นนั่งเลยก็ได้ค่ะ จะได้เช็คน้ำมันง่ายๆอ๋อได้ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับอั่งเปาลำเพลิน Official <laughs> YouTube
อ๋อ เดี๋ยวหนูไปกดติดตามให้ค่ะ
แม่นครับ ครับ โอ้โฮ พี่น้อง
โอเค นี่นะคะ น้ำมันเต็มถังเนาะตอนกลับมากะเต็มถังคือเก่าเนาะจ้ะ
อ๋อ เราเติมให้เต็มถังคือเก่าโอเคครับ
ใช่ค่ะก็คือใช้เท่าไหร่ก็เติมกลับมาเท่านั้น
โอเคครับ
ฝาน้ำมันอยู่นี่นะคะ ขออนุญาตอยู่เท้าอยู่ใต้พรมตรงนี้นะคะงัดขึ้นได้เลยเนาะ
โอเค ครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์91เนาะ
จ้า อันนี้กุญแจค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นบัตรลานจอด
โอเค
เดี๋ยวยื่นให้พี่พนักงานข้างล่างเราออกได้เลย เดี๋ยวเขาเก็บบัตรไว้นะคะ ไม่ได้จ่ายตังอะไรนะคะ
โอเค จอดถิ้มไว้เลยแม่นบ่
โอเค จ้า เดี๋ยวก็ยื่นให้พี่เขาเดี๋ยวพี่เขาเก็บไปเองค่ะ
โทรหาเพิ่นโอเค อันนี้โหมดนี่คือเป็นรีโมตอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะเป็น
ใช่บ่ต้องใช้กุญแจ
เมนค่ะ เป็นผู้สตาร์ทแล้วก็
โอเคครับ
หน้าจอถ้าเป็น iPhone กะเสียบซ้ายแล้วก็อนุญาตCarPlay กับเล่นในปกติเลยนะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมีอะไรก็ติดต่อเบอร์ในสัญญาเดี๋ยวด้วยจ้าขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตขับไปบ้านก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นคลิปแนะนำดีๆนะครับสำหรับใครมาสนามบินขอนแก่นแล้วก็ไม่อยากเอารถมาเองนะครับ หรือไม่อยากเช่าแท็กซี่กลับถ้าเหมาะสำหรับคนที่ไปแล้วก็กลับนะครับ ทุกคนดีมากเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยนะ แต่แค่อยากจะทำคลิปแนะนำให้ทุกคนได้ความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ